ากน้อยแค่ไหนแต่ทั้งหมดทั้งเพเขายังอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ
มันละค่ะอีกหนึ่งประเพณีค่ะที่มีการสืบสานกันคือประเพณีวันไหว้พระจันทร์นั่นเองค่ะของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะซึ่งนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวต่างชาติค่ะที่มาจากประเทศมาเลเซียกว่าพันคนเห็นว่ารวมงานสืบสานประเพณีไหว้พระจันทร์ประจำปีหกห้ากระตุ้นเศรษฐกิจหาดใหญ่ให้ลับมาคึกคักอีกคนหนึ่งค่ะ
ค่ะ
งานสืบสานประเพณีวันไหว้พระจันทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะจัดขึ้นที่บริเวณใจกลางเมืองหาดใหญ่ถนนธรรมนูญวิถีนิพัฒน์อุทิศโดยได้เนรมิตให้เป็นสวนชมจันทร์สวนสไตล์จีนสุดอลังการมีจุดเช็คอินมุมถ่ายภาพสวยๆและก็การตกแต่งด้วยโคมไฟค่ะเป็นสีสันยามค่ำคืนพร้อมไฟแสงสีสันสวยงามเลยค่ะส่วนไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของปีนี้ค่ะก็คือการทำขนมไหว้พระจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
อืม ค่ะ
กว้างหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรหนาสิบเซนติเมตรและก็ยังมีการจัดโต๊ะไหว้พระจันทร์ขนาดใหญ่ด้วยเทประดับตกแต่งอย่างสวยงามของเซ่นไหว้มงคลที่หาชมได้ยากซึ่งประชาชนและก็นักท่องเที่ยวต่างก็ให้ความสนใจและก็ชมกันจำนวนมากเลยนะคะโดยพิธีเปิดค่ะก็มีนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานมีการแสดงเชิดสิงโตต้อนรับการขับร้องเพลงจีนบนเวทีและก็การแสดงวัฒนธรรมของชาวจีนด้วยค่ะ
สำหรับการจัดงานสืบสานประเพณีไหว้พระจันทร์นะคะเป็นเทศกาลตามวัฒนธรรมจีนที่มีขึ้นในกลางฤดูใบไม้ร่วงนะเพื่อเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยวซึ่งปีนี้ค่ะวันไหว้พระจันทร์เนี่ยก็ตรงกับวันที่สิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็จังหวัดสงขลาของเราเนี่ยก็จัดขึ้นมาเป็นปีที่สี่แล้วนะคะเพื่อที่จะรวมกันสืบสานอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามเทสืบทอดกันมาอย่างยาวนานรวมถึงเป็นการสานสัมพันธ์มิตรภาพระหว่างไทยกับจีนค่ะโดยภายในงานค่ะก็มีการจำหน่ายอาหารร้านจำหน่ายขนมไหว้พระจันทร์เลิศรสจากร้านดังในจังหวัดสงขลานะคะผลิตภัณฑ์แล้วก็ฟุตทักว่าโรยร้านค้าเลยน้องด้า
ค่ะ
ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติโดยเฉพาะมาเลเซียว่า หนึ่งพัน คนค่ะเขาเดินทางมาท่องเที่ยวจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ชิมอาหารหลากหลายสไตล์ทำให้เศรษฐกิจของหาดใหญ่ในภาพรวมลบมาคึกคักอีกคนค่ะนี่เป็นบรรยากาศนะคะของประเพณีวันไหว้พระจันทร์นะคะของชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะต้องบอกว่าคึกคักจริงๆหมดไปเลยแล้วว่านะน้องด้าอืมแล้วว่านี่วันสุดท้ายนะคะบรรยากาศก็จะเห็นค่ะว่ามีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยแหละมาตั้งบูธกันแบบนี้นะแล้วก็พี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวที่เขามาเนี่ยก็ได้ไปจับจ่ายใช้สอยเนี่ยก็ทำให้เศรษฐกิจของเมืองหาดใหญ่เนี่ยลบมาคึกคักอีกคนหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม นั่นแหละค่ะ